สวัสดีจ้าช่องป้าหลานชวนชิมนะครับวันนี้ ปลาแม่น้ำตัวใหญ่ๆเลยครับผมปลาค้าวนะครับ วันนี้เขาทำให้ด้วยนะครับผมขึ้นมาจากแม่น้ำผมก็สั่งเขาทำเลยนะครับ เขาผ่าขี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตัวนี้ก็จะประมาณสี่โลนะครับ นี่ ใหญ่มากครับผมไม่ค้าว ชิ้นนี้อันนั้นเอาไปต้ม
ไอ้แค่อีกา
มึงทัก
โดด โดดดิโดด
นี่นะครับก็เริ่มทำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
ป้าวันนี้ไม่ไปไง
ตัวใหญ่มากครับตัวนี้สี่โลได้นะครับผม
เนื้อมันเวลาเราทอดกินมันอร่อย
ทอดอร่อย
อร่อยมากไอ้ข้าวอะปลาแบบ
แต่ถ้าแกงอ่ะแกงต้องทอดนี้
เนี่ยนี่เราจะทำต้มยำนะครับ
อ๋อจะต้มยำ ถ้าต้มยำก็อร่อย
อร่อยช่วงเนี้ย
มีไข่นะ
อันนี้ทอดเหมือนปลาสวายใช่ไหมทำเป็นชิ้นเหมือนปลาสวายใช่ไหม
อืม
ใส่ดิ
นี่ครับไอ้น้ำไม่ได้ต้องต้องแกะโซดาอยู่แล้ว
ให้น้ำนี่มาใส่จ้า
นี่ครับมีไข่ด้วยนะครับ ผงใหญ่ๆนะครับ
ไข่มันเบลอเลย
โอ้โห
ไข่อร่อยนะต้มยำ
โอเคเลยนะครับตัวนี้
แข็งโป๊กเลยอ่ะ
ตัวใหญ่ๆนะครับ ช่วงนี้เราจะต้มยำนะครับช่วงหัว นะครับ
จับไปจับมาล่อมืออีก
อ่า ครับทำชิ้นต้มยำนะครับผม วันนี้เมนูกับข้าวของเรานะครับ
ต้มยำปลา
ต้มยำปลาค้าวแล้วก็จะชูชีปลาค้าวนะครับ
เอาชิ้นทิ้งแล้วเอาไปต้ม
ไว้เขากินนั่นน่ะ
ก็เอาชิ้นทิ้งไงแล้วนั่นไปต้ม
กระเพาะไง
ฟังหั่นอีกปะ
ฮะ
เอาอีกไหมหรือจะเอาชิ้นใหญ่
เอานี่เนี่ย
เอาใหญ่ๆนะ
ชิ้นอย่างนี้เลย
เอาใหญ่ๆอย่างนี้เลย
เฮ้ยเอาเอาผ้าครึ่งก็ได้
ใหญ่ไปเปล่าครึ่งเออ
ครึ่งดีกว่า
เออเออโอเคครับผม แม่ค้าใจดีมากนะครับ
แต่กูเป็นมึงกูไม่ทำหัวกูต้มแม่งทั้งหัวเนี่ย
เดี๋ยวน้อยไม่เคยกินก็กินได้ว่ะ
ลองกินเขากินเขาไปกินร้านอาหารไง
ก็ไปซื้อร้านอาหารที่ริมน้ำใช่ไหมล่ะ
อ่า
ปลาแดงสี่ตัวชูชีใช่ไหมล่ะ ชูชีนมสดสามร้อยห้าสิบ
ซื้อมาชูชีแม่ง
ตัวปลาหน้าไซส์เล็กกว่าที่ให้กูไปสองตัวนั้นอ่ะเออร้านคุณพี่เขาเนี่ยพี่ท็อปเขาอะ แล้วก็ซื้อตัวนี้ไม่ดีกว่าเลยนะหกร้อยเราทำได้สองเมนูกินได้สองหลังสามหลังในบ้านนะ
ทอดทอดน้ำปลาเลยนะ
ฮะ
อันนั้นอ่ะ
เขาได้เงินเยอะเลยอ่ะตะหวังอ่ะเรียกเงินอ่ะตะหวังขายหมูอ่ะตีแล้วอ่ะ
อีกแล้ว แค่
ใครอะ
นี่ครับอันนี้เราก็จะทำชิ้นแกงนะครับผม นี่ นี่หัวเราก็ ทำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เมนูวันนี้แซ่บหลายครับผม
ทอดให้ยายน้อยกินเดี๋ยวยายน้อยติดใจอะมาถามหาไม่มีแล้วนะ
ไม่มีหายากนะครับปลาแม่น้ำ นานๆจะติดตัวขนาดนี้นะครับผม
เหมือนเหมือนเหมือนในวาดอะ
ใช่
จะกินไม่มีอะ
มันไม่ใช่หน้ามันนะ
ใช่มันไม่ใช่หน้ามันมันพูดถูก
มันก็ใครใครไม่รู้ก็คิดเหมือนเนื้อปลาสวายนะแม่นะ
อืมโอเคครับเดี๋ยววันนี้ เจอกันครับเมนูนี้
แต่มันยาวปลาสวายมันขา เนี่ยเหมือนเลยอ่ะ
นี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการทอดก่อนนะครับก่อนจะแกงนะครับ นี่เนื้อปลาค้าวแน่นๆสดๆครับผม อ่า ทอดน้ำปลานะครับ ใส่พริกไทยนิดนึงนะครับผมทอดน้ำปลานะครับ ทอดน้ำปลาปลาค้าวนะครับผม มีสวยๆแน่นๆนะครับ อืม ทอดเหลืองๆนะครับ อร่อยกินแอมกับ ต้มยำกะทินะครับ แล้วก็แกงกะทิปลาคังนะครับ นะครับตอนนี้ ใกล้จะเหลืองแล้วนะครับผม นะครับเสร็จไปหนึ่งจานนะครับสำหรับ ทอดน้ำปลานะครับผม จะรออีกหน่อยครับอีกสองสามชิ้นนะครับ แล้วก็จะแกงนะครับผม นะครับกระทะที่สองนะครับ กำลังจะเสร็จนะครับผมเดี๋ยวไป เอาขึ้นเลยครับผม เหลืองนะครับน่ากินนะครับผม หายากนะครับปลาแม่น้ำมันก็ ถ้าไม่ใช่ฤดูของมันก็หายากแล้วก็มันตัวใหญ่ด้วยครับที่ซื้อมาวันนี้ ไปไปแกงกันต่อเลยครับ โอเคครับก็ทำการผัดพริกแกงกันต่อเลยนะครับผม จะทำการเร่งไฟหน่อยนะครับ เพื่อผัดพริกแกงนะครับ
คิม กินทุเรียนกรอบ
ครับเราก็ใส่พริกแกงลงไปนะครับ ได้ ได้ไหม ไม่ต้องมากเนาะ
ไหน โอเค
ใส่พริกแกงไปนะครับผัดกับกะทิก่อนนะครับผม ให้หอม เมนูวันนี้แซ่บๆทั้งนั้นเลยนะครับ กะทิก็เริ่มเดือดแล้วนะครับ ใส่ผงนัวนิดหน่อยนะครับ น้ำตาลนะครับ คนให้กะทิแตกมันกันนะครับให้หอม นะครับเดือดแล้วนะครับผม อ๋อเกี่ยมปลานี่กำลังเบลอเลย ใส่ลงไปนะครับ นะครับ ชิ้นสวยๆนะครับผม อืม ก็มีไข่ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้เราก็แบ่ง ใส่ต้มยำไปด้วยแล้วก็ใส่นี่หน่อยนะครับ โอเค ทำการปิดฝาไว้สักพักนะครับให้เดือดก่อนนะครับ ครับแล้วก็คนเป็นหนึ่งเที่ยวนะครับหลังจากเดือดสักพักนึงแล้วนะครับผม สวยๆเนื้อเด้งดีจังนะครับเนื้อแบบอร่อยมากนะครับผม ใครได้ลองแล้วจะติดใจนะครับ โอเคเดี๋ยวรอให้เดือดอีกสักพักนะครับ ก็จะทำการใส่ผักก็เสร็จแล้วนะครับผม มื้อนี้สามอย่างนะครับ โอเคจ้าคราวนี้เดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะทำการใส่ผักนะครับ ที่แม่หั่นไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้แซ่บจริงๆ โอเค ผักเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะคนๆเกลี่ยๆซะหน่อยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้สามอย่างนะครับผม ต้มยำปลา ค้างขาวนะครับโอ้ย ร้อนมาก แล้วก็ แกงกะทิปลาค้าวนะครับ แล้วก็ปลาค้าวทอดน้ำปลานะครับผมสามอย่าง โอเคครับยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับช่องป้าหลานชวนชิมนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า ไปกินข้าวกันครับผม